แหม ในที่สุดฉันก็ได้เห็นกับตาตัวเองสักที ว่าเมียใหม่ผัวตัวเองเป็นใคร ที่แท้ ก็คนใกล้ตัวนี่เอง นี่คุณเปลี่ยนรสนิยมมากินเด็กแล้วเหรอ
คุณมาทำไมเนี่ย
ก็นี่มันบ้านของฉัน ฉันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
แม่บ้านโทรไปบอกคุณงั้นเหรอ
ใครจะโทรบอกมันไม่สำคัญหรอกนะ แต่ฉันได้ยินมาว่า อีนางเด็กนี่ มันมายุ่งกับของของฉันด้วย
นี่ซีนี ไม่มีใครยุ่งกับข้าวของคุณอะไรทั้งนั้นแหละ
แน่ใจเหรอ เรียนจบหรือยังนะเราอะ ถ้าจะมาขายตัวแลกเกรดนะ ฉันบอกเธอไว้เลย ว่าไอ้ผัวฉันเนี่ยมันมีแต่ตัว ทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เธอเห็นน่ะ มันเป็นของฉันทั้งหมด เธอจะปอกลอกมันยังไงก็ได้นะ แต่จำเอาไว้ ว่าอะไรที่เป็นทรัพย์สมบัติของฉันเธอจะไม่ได้ไปแม้แต่บาทเดียว
ฉันไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ไม่ต้องมาแอบหรอก เด็กอายุน้อยๆอย่างเธอ จะมายุ่งกับไอ้แก่หน้าเบื่อนี่ทำไม ถ้าไม่ใช่เพราะเงิน
พอได้แล้วสินี คุณก็มีผัวใหม่ไปแล้วอะ เลิกวุ่นวายกับผมสักทีได้ไหม ถ้าไม่งั้นผมจะฟ้องหย่านะ
พอคุณมีเด็กนี่คุณก็คิดจะฟ้องหย่าฉันขึ้นมาเลยงั้นเหรอ นี่คุณอยากได้เงินฉันมากสินะ เอาสิ ถ้าคุณคิดว่าคุณฟ้องหย่าฉันแล้วคุณจะชนะแล้วนะ เอาเลย ฉันจะทำให้คุณไม่เหลืออะไรแม้แต่อย่างเดียว แล้วดูสิ ว่านางเด็กนี่ จะยังเอาคุณอยู่ไหม นี่ทำอาหารทานกันเหรอ ฉันทานด้วยคนสิ แต่ดูเหมือนจะลืมทำไปอย่างหนึ่งนะ แกงกะหรี่ไงเหมาะกับเธอดิ มาสิไม่อยากทานกันแล้วเหรอ
พี่วุฒิคะ การขอตัวกลับก่อนดีกว่าค่ะ เชิญตามสบายนะคะ
การ การ
จะรีบไปไหนล่ะ ไม่นอนที่นี่ด้วยกันก่อนเหรอ นอนสามคน ฉันว่าน่าสนุกดีออกนะ
การ นี่คุณเป็นอะไรเนี่ย พูดแบบนี้แล้วมันได้อะไรขึ้นมา
จำไว้นะ เงินของฉันอะ ฉันไม่ให้ใครหน้าไหนทั้งนั้นอะ
การ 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 เดี๋ยวให้พี่ไปส่งนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ การกลับเองดีกว่า
การ พี่ขอโทษแทนซีนีเขาด้วยนะ เขาเป็นคนแบบนี้
การรับไม่ได้หรอกนะคะ ที่จะต้องมาเจอกับเรื่องอะไรแบบนี้อีก
พี่ขอโทษ
พี่กลับไปคุยกับเขาเถอะค่ะ การขอตัว
การ
จะมีวัน ของฉันหรือเปล่าตอบฉันสักคำได้ไหม